อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ ลุก
โอ้นี่กำลังรับประทานอาหารนะครับคณะครูนะครับเนี่ยคณะครูที่น่ารักของโรงเรียนบ้านตาแก นี่ครับ ทานได้เลยนะครับคุณครูเอาแรงเอาแรง ทานข้าวนะครับทานข้าวนะครับตอนนี้ ก็ทานข้าวคณะผู้ปกครองแล้วก็คณะคุณครูและผู้ปกครองนะครับ ก็ทานข้าว กำลังทานข้าวนะครับ บาทบาท นี่ครับโอ้อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องครับอิ่มบุญอิ่มท้อง ของจริงของแท้ครับอิ่มบุญอิ่มท้อง นี่อร่อยมากครับนี่กับข้าวเยอะแยะครับ <laughs> บุ้งเยอะบุ้งเยอะเมื่อปะเยเลย <laughs> เออจะไงนะอร่อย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  อร่อยเออจ้า อุ้ย อุ้ย เหงื่อแตกเลย อืดลอย นี่อร่อยมากครับกับข้าวเยอะแยะเลย นี่โคตรเท่ครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกนั่งพื้นนั่งโต๊ะได้หมดเลยครับนี่ กับข้าวอาหารการกินเยอะแยะ อิ่มทั้งท้องอิ่มอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งท้องนี่ครับ ตามสะดวกนั่งเลยครับ <laughs> นี่อร่อยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนี่แม่ครัวครับแม่ครัวหัวหัว
พิเศษถั่วค่ะ
พิเศษใส่ถั่วครับ นี่บรรยากาศหลังจากพระฉันเนี่ยฉันภัตตาหารเช้าเรียบร้อยแล้วครับ นู่นนะเอาไอติมตัว ไอศครีมยังอยู่นะครับไอศครีมมีสองถังนะครับยังอยู่นะครับยังอยู่ นี่บรรดาครูก็ตรงนี้นี่มีน้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำสีน้ำผลไม้มีหมดนะครับ <laughs> อันนี้ลูกสาวครับ อิ่มยังลูก ยังไม่อิ่มเอาอะไรเอาอะไรกินอะไรต่อ กินอะไรต่อคะ นี่ กินนี่ต่อไปเอาไป ไปต่อไปเอาคุณครูไปข้างหน้าไปข้างหน้า ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปต่อข้างหน้า ไปต่อแถวข้างหน้าลูก คึกคักที่สุดก็นี่ไก่ทอดนะครับคึกคักที่สุดก็นี่ไก่ทอดครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายไก่ทอดสมุนไพรของจ่าติ๊กนะครับนี่
ครับผมแซ่บหลาย
นี่ ต่อต่อคิวต่อคิวกันยาว ว่ามันทอดได้ทีละชุดทีละชุดนะครับต้องรอคิวนิดนึงความอร่อยของอร่อยต้องรอคิวนิดนึงนะครับนี่ บรรยากาศก็อบอุ่นอบอุ่นครับ อิ่มบุญอบอุ่นมาก